สวัสดีค่ะ จูงกา วันนี้จะพาทุกท่านมาดูการสาวไหม ใจนี้เนาะ น้องเนื้อมมือกวะโซด ใจนี้เนอะใจนี้ก็คือ โยโต ที่เฮา ลอกาวใจเฮ้ยในเกินน้องโม กวะดะน้อง อัก หนูอักเนาะตรอ น้องยัวโต กีทาคนมีเนาะ ภาษาเขมรกีทาอุยเตมันเด้ง ก็คือใจนี้ก็ผ่านกระบวนการก็คือการลอกกาวไหมแล้วนะคะ แล้วก็ จะมาใส่อันนี้ก็คือกงเนาะที่มันเป็น กลมๆนี้นะคะ และ อันนี้ก็คือหลา เนี่ยฐานมัน ก็จะหมุนแล้วมา เราจะกวักไหม มาใส่ที่อัก นั่นคืออักค่ะ เพื่อที่จะให้เส้นไหมเนี่ยมันมีความพร้อม จัดเป็นระเบียบแบบนั้น แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอา ไป ทำก็คือการค้นหมี่ วันนี้ก็เลยพามาดูการกวักไหมอีกนะคะ ก็คือเนี่ยหนึ่งกิโลไหมบ้านรังแปดที่เราซื้อมานะ จากร้านน้องหญิงไหมไทยอยู่ที่ในตัวเมืองสุรินทร์นะคะ เป็นไหมบ้านนะ ก็ใช้เวลาเกือบสองอาทิตย์เลยนะคะสำหรับโบเนาะที่เป็นมือใหม่ในการ กวักไหมนะคะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่คิดว่า มือใหม่น่าจะเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเป็นกระบวนการอื่นๆเนี่ยจะค่อนข้างต้องใช้ความชำนาญและถ้าเราทำไม่เป็นเนี่ยมันจะเสียเส้นไหม ซึ่ง ไหมก็ค่อนข้างมีราคามากนะคะ ก็อันนี้ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทต่อกิโลนะ เราซื้อมาแบบยังไม่ทำการลอกกาวไหมออก พอผ่านกระบวนการลอกกาวไหมออกเนี่ยน้ำหนักไหมจะไม่ถึงหนึ่งกิโลนะ อาจจะได้แค่ประมาณแปดขีดเท่านั้นนะคะ ก็ตอนนี้ โบยังจับประเด็นไม่ได้ว่าในไหม ที่เบอร์ขนาดเนี้ย เขาจะคัดตามเบอร์นะ รังนะ เราจะได้ผ้าถุงทอมาเป็นกี่ผืนนะคะ ก็ถ้าใครสนใจ การทอผ้าไหมมือ ก็สามารถที่จะเป็น pre-order เพราะว่า ของเราจะทอเป็นลายโฮล ก็คือลายอัตลักษณ์ของเมืองสุรินทร์ จะเป็นลายที่ เป็นลายเล็กๆแต่ ทำยากมากนะ แล้วแต่ละผืนใช้เวลามาก ก็เลยจะต้องเป็น ถ้าท่านอยากได้ท่านต้อง pre-order นะคะ ก็ผืนแรกเนี่ยมีคนจองแล้วนะคะ ก็ เขาต้องการเป็นสีเทานะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเทาจะเป็นแบบไหนเนาะ อ่ะ ต่อไปไปดูการกรอไหมดีกว่า พอทำการเอาไหมใส่ในกรงแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ การหาปอย อันนี้เขาก็ จะเป็นมัดมาให้เราแบบนี้ นี่คือเส้นที่เขามัดเนาะ การหาปอย ปอยก็คือ จุดเริ่มต้นของไหม นั่นเองนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นและก็จุดท้ายของเส้นไหมเนาะ และก็ต้องขอบคุณ คุณเท่า พี่เท่าด้วยเนาะที่ ให้คอมเมนต์กับช่องโบมาตลอดว่า กระบวนการกวักไหมก็คือการเตรียมพร้อมเส้นไหม ให้ มีความเรียบร้อยก่อนที่จะไปสู่กระบวนการขั้นตอนต่อไป แล้วยังเป็นการตรวจสอบว่า เส้นไหมน่ะมัน มันมีตะปุ่มตะป่ำไหม ถ้าในสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้ช้อน ถ้าเขาแบบมีปุ่มเราก็จะใช้ช้อนในการที่จะ ดึง ดึงปุ่มออก เพราะว่าเราต้องการเป็นเส้นไหมที่ แบบนี้ค่ะ แบบนี้แบบ แบบ เรียกว่าเรียบเนาะ เรียบ เรียบ ก็ตอนนี้แบบ โบไม่สามารถที่จะ หาให้ท่านดูได้นะ แต่โบก็จะทำการหานะ จะทำการหาปอยนะคะ เพราะว่าเราถือโทรศัพท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวโบจะทำการหาปอย พอหาปอยเสร็จแล้ว ถ้าเรารู้ปอยแล้วก็คือด้านท้ายก็จะมัดทางนี้ ด้านท้ายปอยนะคะ แล้วก็อีกด้านก็จะมัดอยู่ที่อักนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อักเข้ามา อักก็จะใส่ลงไปที่ ที่ฐานนี้นะคะ ฐานเนี่ย นี่คือฐานของอักเนาะ อันนี้ไม่ใช่ปอยนะคะ เราก็ตัดเชือก ตัดด้านหลังเนาะ ตัดเชือกสีขาวนะ ที่มัด ที่ ที่เขามัด เส้นไหมเป็นใจมานะคะ ไม่ใช่ตัดที่เส้นไหมนะคะ แล้วก็ดึงจากข้างหลัง ค่อยๆดึงเนาะ นี่ค่ะ ดึงออกมาแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เราก็ พยายามคลี่ คลี่เส้นไหมนิดหนึ่งเนาะ แล้วมาดูตรงนี้เส้นต่อไปที่จุดที่เขามัด อันเนี้ย อันนี้ก็ไม่ใช่อีก ก็ไม่ใช่นะคะ ไม่แน่ใจว่าดู เพราะว่ามันจะไม่มีเส้นไหมผูกไว้ที่เชือกขาว แปลว่าไม่ใช่ เราก็ตัด นี่ค่ะ แล้วก็คลี่ อ๋อ นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ นี่ก็ไม่ใช่ เสียงอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าไม่มีไมค์ลอยเนาะ เออ ไม่เจอแฮะ จะหมดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> จะหมดแล้วนะคะ ไม่เจอ เออ ไม่เจอปอยแฮะ อุ้ย ไม่ใช่เราทำปอยหายเหรอคะทุกท่าน <laughs> กลัวไม่จะไม่เจอปอยนะคะ โอ้ นี่เจอแล้วค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่าเขามัดนี่ นี่เขามัดเป็น ถ้าเนี่ย เส้นไหมใช่ไหม เห็นไหม มันจะมี ปอย เนี่ยเราก็ดู มันจะมีสองเส้น เนี่ยมันจะมี นี่สองอัน ดูอีกทีเนาะ โบก็ไม่แน่ใจนะ นี่แหละ อันนี้แหละคือปอย แปลว่าเนี่ยก็อาจจะเป็น อันนี้เส้นปอยหน้า อันนี้อาจจะเป็นเส้นปอยหลัง เพราะว่ามันมีสองทางเนาะ ก็เดี๋ยวลองมาเช็คก่อนว่าตัวไหนที่มันจะหมุนออกได้ดีก็จะให้เป็นปอยหน้านะคะ แล้วก็ปอยหลังก็มัดไว้ที่ เส้นพลาสติกที่กง ฉะนั้นเราก็มาตัด ด้ายสีขาวที่มัดใจที่ไม่ใช่จุดปอยออกให้หมดก่อน แล้วก็ส่วนปอยเราจะไปทำทีหลังสุดค่ะ อันนี้ก็เป็น ที่ได้ปฏิบัติจริงนะ แล้วก็ เจอกับตัวเอง ก็ละ ก็แบ่งปันนะคะ ว่าเราเจอแบบไหน แต่ ถ้าพี่ๆ พี่ปู่ย่าอะไรเงี้ยที่มาดูคลิปอ่ะ อาจจะเชี่ยวชาญแล้วเนาะ ก็มีอะไรก็แนะนำได้นะคะ นี่เราก็หาปอยก่อน โอเค เราก็จะตัดสีขาว แล้วก็อันเนี้ยระวังปอยหาย นี่จุดปอย โอเคนะคะ เราก็จะ เอาก่อน อืม โอเค นี่ค่ะ นี่แปลว่า สองเส้นนี้นี่ ก็ด้านบน ที่จะมาอย่างเงี้ยโบจะให้เป็นปอยหน้านะ โบก็จะตัด อ่ะส่วนเนี้ยก็ผูกไว้ ที่ ตัวพลาสติก เพื่อว่าบางทีมันหาปอยไม่เจอนะคะ เราก็จะได้ใช้ปอยหลังนะ นี่ก็ไปผูกไว้ที่อักค่ะเนี่ย อ๋อ อันนี้คือ คือมันมีเส้นไหมเหลืออยู่แล้วนะคะ ทุกท่านเนาะ เนี่ยเส้นไหมเหลืออยู่แล้วที่เราเนี่ยเราก็ จะมาผูกต่อเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยเส้นไหม ก็เราก็เอาเส้นไหม มาผูกต่อเลย เพราะว่าเราจะต้อง อันนี้เขาเอาไปค้นหมี่แล้วมันเหลือ เพราะเราต้องการใช้อักนะคะ เราก็เลย แล้วก็ผูกต่อเส้นไหมเลย เอาปอยมาผูกกับ กับปอยเนี่ย ผูกโอเคได้แล้ว เราก็ ทำการกวักค่ะ กวัก นี่ค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ ก็จะเป็น ก็ทำการกวักไหม หรือภาษาเขมรกวะโสด พัดโสด ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นการ ให้ทุกท่านได้เห็นว่าการ กวักไหมเนี่ยเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ ก็ ใครๆก็ทำได้ถ้าดูตามวิดีโอของแอดนะคะ เพราะว่าแอดเนี่ยเริ่มต้น โดยการกวักไหมเลยค่ะ ถ้าเป็นขั้นตอนอื่นก็อย่างที่บอกนะคะว่า ยังไม่ได้เป็นเลยเนาะ ก็ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้ผ้าไหม ก็สามารถที่จะติดตามช่องนี้ได้ อ่ะ กวักไปกวักไปนะคะ อย่าพูดเยอะ เพราะว่า มันนานแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จสักที และนี่ก็จะเป็นการตรวจเส้นไหมด้วย สังเกตว่าจะต้องใช้มือในการที่จะเอ่อจับเส้นไหมด้วยนะคะ ถ้าเส้นไหมแบบเจอตะปุ่ม เราก็จะต้องทำการแกะออก เพราะว่าอย่างที่บอกว่ากระบวนการกวักไหมก็คือการทดการตรวจสอบ ให้เส้นไหมนั้นมีความเรียบแน่นอนก็ใช้มือนี่แหละค่ะ ตรวจสอบไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดพิเศษเลย ก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะนำพาทุกท่านย้อนวัยที่ช่วยกวักไหม แม่นะคะ หรือช่วยเลี้ยงหม่อนไหมหรือคอยถ่านดักแด้เนาะเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีการทอผ้าไหมพื้นเมืองนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามและก็ฝากคอมเมนต์เสนอแนะได้ค่ะ เพราะว่าเราจะ สืบทอดประเพณีอันดีงามของเราให้คงอยู่ตลอดไป ขอบพระคุณมากค่ะ